สำหรับคาบนี้นะคะเรามาเรียนในเรื่องของการอ่านงานเขียนเชิงอธิบายนะคะอ่ะแบบไหนเรามาดูกันนะคะ ให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือเรียนประกอบไปด้วยก็ได้ อ่าเปิดไปหน้าหนึ่งร้อยสิบหก อ่าบทนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการใช้พจนานุกรมด้วยอ่าการใช้พจนานุกรมนักเรียนมีพจนานุกรมทุกคนไหม มีไหม มีเนาะ เราเคยเรียนแล้วใช่ไหมพจนานุกรมมีไหม อะไรคือพจนานุกรมกะยัง รู้จักพจนานุกรมไหม ฮะ
Dictionary
อ่า dictionary ภาษาไทยนั่นแหละใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็น dictionary นั้นก็คือจะเป็นคำศัพท์ใช่ไหมเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษใช่ไหมอันนี้คือพจนานุกรมพจนานุกรมก็คือเอาเอาไว้ทำอะไรคะ รู้จักไหมพจนานุกรมเอาไว้ทำอะไร เอาไว้หาอะไร หืม
ไว้หาความหมายค่ะ
อ่าใช่ไหมคะพจนานุกรมก็คือเอาไว้ หาค้นหาความหมายของคำใช่ไหมคะอ่ามันก็จะมีบอกความหมายว่าเขียนยังไงอ่าความหมายนี้คือความหมายอะไรอ่าเขาก็อาจจะอธิบายความหมายใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดูก่อนเดี๋ยวเราจะรู้ว่าเดี๋ยวเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเวลาเราหาคำ ในพจนานุกรมเนี่ยคำแต่ละคำอันไหนมาก่อน เราเคยเรียนไหม เคยเรียนครูอาเคยสอนใช่ไหมปสามปสี่ครูอาไม่ได้สอนป ปสี่เรียนไหม เรื่องนี้ แต่ปสามแต่ปสามเราก็เรียนใช่ไหมว่าเวลาเราจะหาคำในพจนานุกรมเนี่ยเราต้องหายังไงคำไหนมาก่อนจะได้หาแบบเร็วรวดเร็วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะอ่าทีนี้เรามาดู อ่าเรามาดูนะคะการอ่านเอการอ่านงานเขียนเชิงอธิบายนะคะก็จะเป็นงานเขียนที่มุ่งอธิบายนั่นแหละเขาก็บอกแล้วว่าเชิงอธิบายเราก็เข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าอธิบายไงอ่าหรือแนะนำอ่าหรือจะเป็นออกคำสั่งให้ผู้อ่านเนี่ยปฏิบัติตามอ่าหรือออกคำสั่งให้ผู้อ่านปฏิบัติตามนั่นแหละนะคะเพื่อให้ปฏิบัติตนได้อย่างเหมาะสมอ่าอย่างเช่นการอ่านคำแนะนำในการใช้พจนานุกรมอ่าก็จะมาอธิบายในเรื่องของการอ่านคำแนะนำในการใช้พจนานุกรมเนี่ยการใช้พจนานุกรมเราจะใช้ยังไงจะหาคำให้มันเร็วต้องหายังไงพยัญชนะไหนมาก่อนคำไหนมาก่อนอ่านะคะ <coughs> อ่าแล้วก็การอ่านฉลากยา เราเคยอ่าน <coughs> เราเคยอ่านในเรื่องของฉลากยาไหม ฉลากยาเราเคยสังเกตไหมเวลาเราไปซื้อยาอะไรก็แล้วแต่ใช่ไหมคะอ่าฉลากยาก็จะกำกับยาใช่ไหมคะจะอยู่ที่ตรงไหนคะฉลากยาจะอยู่ที่ซองยากระปุกยาหลอดยาใช่ไหมเคยสังเกตไหมเวลาเราไปเราไปซื้อยาแล้วก็เคยดูไหม เคยอ่านไหมอ่าโดยอ่าใช่ไหมว่าเขาจะระบุระบุชื่อยาวิธีการใช้อะไรอย่างเงี้ยยานี้ ผสมอะไรรักษายังไงวิธีการใช้ยังไงวันหมดอายุเมื่อไหร่อันนี้คือจะเป็นการอ่านฉลากยานะคะอ่าการอ่านข่าวสารทางราชการอ่าการอ่านข่าวสารทางราชการก็จะเป็นเอกสารที่แบบแจ้งข้อมูลข่าวสารต่างๆนั่นแหละของหน่วยงานราชการให้ให้ประชาชนเนี่ยได้ทราบนั่นแหละนะคะแล้วก็ให้ได้ปฏิบัติตนให้เหมาะสมนั่นเองอย่างเช่นจะเป็นเอกสารของโรงเรียนอ่าเอกสารของโรงเรียนก็อาจจะ อาจจะแจ้งข้ออะไรนะรับประกาศครูต่างๆอะไรประมาณนี้นะคะแจ้งข้อมูลหรือจะเป็นของโรงเรียนให้นักเรียนครูและผู้ปกครองอะไรก็ว่าไปนะคะให้ให้บุคคลเนี่ยที่เกี่ยวข้องเนี่ยปฏิบัติตามนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับงานเขียนเชิงอธิบายนะคะอ่า งาน การอ่านเอกสารทางโรงเรียนอ่ะเป็นต้นนะคะอ่าทีนี้ อ่าเรามาดูอันแรกก่อนอ่าเรามาดูอันแรกก่อนก็คือการอ่านคำแนะนำการใช้พจนานุกรมก็คือวันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการอ่านคำแนะนำการใช้พจนานุกรมบางคนใช้รู้จักนั่นแหละพจนานุกรมแต่บางคนไม่รู้จักเลยพจนานุกรมหน้าตาเป็นยังไงรู้จักไหม มีไหมนักเรียนต้องมีทุกคนนะคะอ่าพจนานุกรมอ่าเพราะว่าปสามครูอาก็เคยให้บอกแล้วว่าอ่านักเรียนต้องมีพจนานุกรมเนาะ ใช่ไหมมีไหมอ่ะหยิบพจนานุกรมของตัวเองตั้งข้างๆก็ได้นะคะอ่านะคะเพราะว่าเดี๋ยวคาบหน้าจะให้หาคำอ่าใครหาคำเร็วอ่ามันจะมีแข่งด้วยนะเวลางานอะไรนะแข่งขันงานวิชาการก็จะมีนะจะมีการแข่งขันหาคำ ให้เร็วที่สุดเขาก็มีเทคนิคในการหาคำให้เร็วหายังไงนะคะอันนี้ก็คือ การอ่านคำแนะนำการใช้พจนานุกรมอ่าอเดะรู้จักพจนานุกรมไหมอเดะ
รู้จักครับ
อ่ารู้จักนะมีไหมมีไหม มีพจนานุกรมไหม
ไม่มีครับ
อ่าไม่มีหรอ ไม่มีอ่าต้องมีนะ
ครับ
อ่าต้องมีต้องมีนะคะพจนานุกรมต้องมีเพราะว่าเราก็ต้องเรียนด้วยต้องหาคำด้วยนะคะอ่าแล้วก็เราจะได้รู้จักการอ่าการใช้พจนานุกรมจะให้หาคำเอ่อเร็วสมมุติว่าเราแข่งกันอ่าหาคำสิบคำในพจนานุกรมใครหาความหมายได้เร็วก่อนอะไรอย่างเงี้ยอ่าได้คะแนนไปอ่าได้ของรางวัลไปอ่าก็มีเทคนิคเหมือนกันนะคะอ่ะเรามาดูกันพจนาพจนานุกรมคืออะไรพจนานุกรมก็จะเป็นหนังสือสำหรับค้นหาความหมายคำอ่าเหมือนดานี่บอกใช่ไหมคะก็คือถ้าเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า dictionary ใช่ไหมอ่าคำว่า dog อาจจะหาสมมุติว่าเราไม่เป็นคำว่า dog อ่าหาหา d ตัว d ใช่ไหมอ่าตัว d ก็มันก็จะมาเลยว่า dog คือแปลว่าอะไรก็เหมือนพจนานุกรมนั่นแหละพจนานุกรมก็จะเป็นฉบับภาษาไทยใช่ไหมคะหาคำในภาษาไทยอ่ะ เป็นหนังสือสำหรับค้นหาความหมายคำและให้ความรู้เกี่ยวกับคำในภาษาอ่าอย่างเช่นการเขียนสะกดคำอ่าก็จะมีบอกนะถ้านักเรียนอ่าไม่ใช่นักเรียนลองเปิดดูซิอ่าเปิดคำซิคำอะไรก็ได้ลองเปิด dictionary ประกอบไปด้วยซิว่าเวลาเราเปิดหาคำเขาก็จะมีบอกการเขียนสะกดคำเขียนยังไงใช่ไหมอ่าชนิดของคำคำนี้คือคำอะไรอ่าสมมุติคำว่ารับประทานอาหารอ่าคำว่ารับประทานเฉยๆก็ได้เขาก็จะบอกว่าคำนี้เป็นคำอะไรกริยาหรือคำนามหรือคำวิเศษหรือคำอะไรเขาก็จะบอกกำกับไว้เลยอ่ามีไหม มีไหม ลองเปิดดูซิว่าเขาเขียนได้เขียนชนิดของคำไหม
เขียนค่ะ
อ่าเขียนเนาะอ่าต่อไปการอ่านอ่าชนิดของคำแล้วก็ของคำแล้วก็การอ่านเขาก็จะบอกคำอ่านด้วยสมมุติเขียนคำว่ารถยนต์อ่าเขาก็จะเขียนคำอ่านว่ารถยนต์เขียนยังไงรอโอดอรถแล้วก็ ขีดแล้วก็ยอโอนอยนต์ก็อันนั้นเราจะเรียกว่าคำอ่านเราเป็นแล้วนะคำอ่านอ่า แล้วก็การอ่านออกเสียงนะการอ่านออกเสียงคำอ่านะคะรถยนต์ยังไงนะคะที่มาของคำความหมายของคำแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะเขาก็จะบอกความหมายของคำลักษณะของคำบอกคำที่มีความหมายเหมือนกันหรือตรงข้ามกันประวัติของคำชื่อต่างๆที่สำคัญเป็นต้นนะคะในหนังสือพจนานุกรมนะคะก็จะมีคำชี้แจงนะคะหลักการจัดทำและวิธีใช้ พจนานุกรมไว้ตรงส่วนหน้าของหนังสือ ซึ่งสรุปได้ดังนี้อ่าทีนี้อันนี้เรามาดูกันนะคะว่าเวลาเราจะหาคำเราต้องเรามารู้จักก่อนละกันในพจนานุกรมว่ารูปแบบของพจนานุกรมจะมีตัวอะไรเพิ่มก่อนมาก่อนอะไรอยู่หลังอ่าเรามาดูกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง คำในพจนานุกรมเรียงลำดับคำตามลำดับพยัญชนะอ่ะลองนักเรียนใครมีพจนานุกรมเปิดลองเปิดข้างหน้าสุดเลยนะคะข้างหน้าสุดเลยจะมีพยัญชนะบอกใช่ไหม ใช่ไหมคะดานิส เปิดแล้วยัง
ใช่ค่ะ
อ่าข้างหน้าพยัญชนะจะมีอะไรบอกคะจะมีบอกพยัญชนะว่าพยัญชนะอะไรมาก่อนใช่ไหมอ่าเราก็จำได้เลยว่าคำในพจนานุกรมเนี่ยในพจนานุกรมเขาจะเรียงลำดับคำตามลำดับพยัญชนะก็คือกอไก่อ่าเวลาเราเรียนพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนุฮูกใช่ไหมเราจำได้นะสี่สิบสี่ตัวเนาะว่าอะไรมาก่อนนอหนูกับบอใบไม้อะไรมาก่อน อะไรมาก่อนคะ ฮะรู้ไหม รู้หรือเปล่าอะไรมาก่อนถ้าเราเรียนในภาษาไทยอะไรมาก่อน กอไก่ขอไข่อะกอไก่ก็ย่อมมาก่อนขอไข่ใช่ไหม จริงหรือเปล่า อะเดะ อ่ากะยัง อ่านอนหนูกับบอใบไม้อะไรมาก่อน พยัญชนะอะไรมาก่อน
นอหนูครับ
อ่านอหนูใช่ไหมคะลอลิงกับ หอหีบอะไรมาก่อน
ลอลิงครับ
อ่าใช่ไหมคะทีนี้ ในภาษาไทยที่เราได้เรียนพยัญชนะตัวอักษรพยัญชนะสี่สิบสี่ตัวเราก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าอะไรมาก่อนนะคะทีนี้เรามาดูในพจนานุกรมนะเขาไม่ได้เรียงกอไก่ถึงฮอนุฮูกเลยอ่าก็คือนักเรียนต้องจำกอไก่นะคะกอไก่ถึงรอเรือเข้าใจคำว่ากอไก่ถึงรอเรือไหม กอไก่ถึงรอเรือก็คือกอไก่ขอไข่ขอขวดคอควายคอคนอ่ะนักเรียนก็ท่องมา อ่าจนไปถึงมอม้ายอยักษ์รอเรือพยัญชนะกอไก่ถึงรอเรือหลังจากรอเรือถ้าเราเรียนภาษาไทยหลังจากรอเรือต้องเป็นอะไรคะ ต้องเป็นอะไร หลังจากรอเรือถ้าเราเรียนอ่า อ่ากอไก่พยัญชนะกอไก่ถึงฮอนฮูกหลังจากรอเรือก็ต้องเป็น มอม้ายอยักษ์รอเรือก็ต้องเป็น ลอ
ลอลิง
งาลอลิงนะคะแต่ในพจนานุกรมอ่านะคะนักเรียนต้องจำแต่ในพจนานุกรมหลังจากรอเรือต้องเป็นตัวรึรือ อ่าเข้าใจนะอ่าหลังจากรอเรือนะคะในพจนานุกรมหลังจากพยัญชนะรอเรือจะต้องเป็นฤรือถ้านักเรียนจะหาคำว่าสมมติจะหาคำว่าฤดูอ่าจะต้องไปหาหลังลอลิงหรืออ่าหรือหลังรอเรือคะ หรือจะต้องไปหาหลัง หลังอะไรคะบอใบไม้ อ่าต้องต้องหาคำหลังจากพยัญชนะรอเรือนะเราจำนะ อ่านะคะสมมุติเราจะหาคำที่มีพยัญชนะที่ใช้ตัวรึเราต้องไปหาหลังรอเรือเราไม่ต้องไปหาต้องไม่ต้องไปเสียเวลาไปหาขอไข่ขอขวดคอควายไม่ต้องไล่เลยเราไปพลิกไปที่หลังรอเรือเลยตัวอักษรหลังรอเรือเลยสุดท้ายตัวรอเรือแล้วก็จะเจอตัวรึแล้วก็รือนะคะหลังจากตัวรือก็เป็นตัวพยัญชนะลอลิงอ่าถ้าเราจะหาคำที่ขึ้นต้นด้วยลอลิงนะคะพยัญชนะลอลิงนักเรียนก็ไปหาอ่าไปพลิกนี่คำนี้ก่อนตัวรือฤรือตัวรือสุดท้ายก็จะมีตัวลอลิงนะคะพยัญชนะลอลิงอ่ะหลังจากลอลิงแล้วจะมีอะไรคะ ฤรือลึตัวลึนะคะลึลืออ่าจะมีตัวลึลือกั้นไว้ตรงที่ลอลิงนะคะอ่า แต่เวลาเราเรียนพยัญชนะภาษาไทยหลังจากลอลิงคืออะไรคะลอลิงลอลิงก็ต้องเป็นวอแหวนใช่ไหมคะแต่ในพจนานุกรมไม่ใช่วอแหวนเลยนะคะจะเป็นตัวลึลือนะคะ หลังจากลึลือก็จะเป็นพยัญชนะวอแหวนอ่าก็ถึงฮอนุฮูกได้เลยนะคะอ่าวอแหวนสอสาราสอฤษีสอเสือหอหีบลจุฬาออ่างฮอนุฮูกไปเลยนะคะ อ่าเข้าใจไหมคะ ง่ายๆเองแค่แค่เราจำว่าตัวฤรือมันจะอยู่หลังพยัญชนะรอเรือนะคะอ่าแล้วก็หลังจากฤรือก็จะเป็นพยัญชนะลอลิงหลังจากลอลิงก็เป็นลึลือหลังจากลึลือก็เป็นวอแหวนถึงฮอนุฮูกตามลำดับไปเลยนะคะอ่าง่ายๆเลยในพจนานุกรมนะคะอ่าถ้าเราถ้าเราอยากหาคำพยัญชนะวอแหวนที่ขึ้นต้นด้วยวอแหวนเราต้องไปค้นหาตรงหลังจากพยัญชนะลึนะคะลึลือนะคะอ่าโอเคอ่ะต่อไปนะคะเรามาดูอ่าเรามาดูการจัดเรียงคำตามลำดับรูปสระถ้าพยัญชนะถ้าคำไหนที่เป็นสระมีสระมีรูปสระนะคะนี่รูปสระจะต้องเรียงตามนี้นะคะ คำลำดับแรกคือต้องเป็นสระอะไรคะ อ่าสระอะอ่านะคะถ้าเราจะหาคำกะจะอ่ากับข้อสองกับคำว่าไม้หันอากาศก็คือสมมุติตัวอย่างคำว่ากันแสดงว่าอะไรต้องมาก่อนจะหรือกันมาก่อนคะ สระอะต้องมาต้องมาก่อนนะคะอ่านักเรียนดูในหนังสือเรียนประกอบไปด้วยนะคะในหน้าหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะคะก็คือสระอะต้องมาก่อนนะคะอ่าสระไม้หันอากาศอ่าใช่ไหมคะสระอัวสระอาสระอัมสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุอ่าสระอูสระเอสระเอสระแอะสระเอานี่อ่าเกะคำว่าเกะกับเขาสระเอาเนี่ยคำว่าเกะต้องมาแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่ามันผสมด้วยสระเอะนะคะสระเอะกับสระเอาสระเอะมาก่อนสระเอาสระออ่าสระเออก็เออสระเออใช่ไหมคะถ้ามีตัวสะกดมันก็กลายเป็นแบบนี้สระเอียอ่าใช่ไหมคะสระเอียสระเอืออ่าสระเอือสระแอสระแอสระโอสระโอโอกับโอนะคะสระโอมาก่อนนะคะอืมสระไอไม้ม้วนสระไอไม้มลายนะคะอ่าแล้วก็สำหรับตัวยอยวอนับเป็นลำดับในพยัญชนะเสมอนะคะอ่านะคะอ่าโอเคอันนี้เราก็นักเรียนไปดูอ่านเพิ่มเติมอีกรอบนึงนะว่าอันไหนมาก่อนนะคะสระนะคะอ่าต่อไปนะคะเรามาดูข้อที่สองก็คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวเข้าใจคำว่าพยัญชนะต้นสองตัวไหมอ่าก็คือคำควบกล้ำใช่ไหมคะคำควบกล้ำกลกวอะไรพวกนี้คำที่เป็นคำควบกล้ำอ่ะเราจะเรียกว่าพยัญชนะต้นสองตัวใช่ไหมคะอ่าอักษรนำหลายหลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะกรอบกลมควายอ่าพวกอักษรควบกล้ำนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะอ่าย่อมมาก่อนคำที่มีตัวอักษรตัวที่สองเป็นสระอ่าอย่างเช่นคำว่ากลายกลายก็คือเป็นคำพยัญชนะต้นสองสองตัวก็คือกลพยัญชนะต้นนะคะกลมาก่อนกะทิอ่านักเรียนสังเกตตรงนี้นะคะกลกับกะทิคิดว่าอันไหนมาก่อนคะอันไหนมาก่อนอันไหนมาก่อนคะ
กะทิ
กะทิมาก่อนเหรอ กะทิมาก่อนเหรอ อ่ะกลาย
กอลอมาก่อนค่ะ
อ่า ก็กลายกับกะทิอันนี้มีกอลอกอันนี้มีสระอะอ่าเราเรานักเรียนดูสังเกตว่านักเรียนจำว่าถ้าเป็นคำอะไรนะคำพยัญชนะต้นสองตัวกับสระอะแน่นอนอยู่แล้วมันต้องมาก่อนอยู่แล้วนะคะมันต้องมาสระอะมาก่อนสระอะอยู่แล้วนะคะอ่าวิธีการจำนะคะอ่าต่อไปนะคะคำที่มีพยัญชนะ อ่ะคำที่มีพยัญชนะต้นตัวที่หนึ่งและตัวที่สองเหมือนกันต้องดูนะคะต้องดูลำดับอักษรตัวที่สามอ่านะคะสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่านักเรียนหาคำว่าโกรธกับคำว่ากลับพยัญเวลาเราหา พยัญชนะในในพจนานุกรมเราต้องดูพยัญชนะอะไรเป็นอันดับแรกคะ กอไก่พยัญชนะตัวที่หนึ่งเข้าใจไหมคะ อ่ะสมมุตินักเรียนจะหาคำว่ากรดกับคำว่ากลับ นักเรียนคิดว่าอันไหนมาก่อน กรดกับกลับเราไม่รู้ใช่ไหมอ่ะถ้างั้นวิธีดูนะคะนักเรียนต้อง ถ้าเหมือนสมมุติว่าคำเหมือนเหมือนกันน่ะกรดกรอเหมือนกันกรอเหมือนกันใช่ไหมคะ เราดูที่พยัญชนะตัวแรกก่อนตัวแรกคือกอไก่กอไก่เหมือนกันนะคะกอไก่เหมือนกันต่อไปนะคะตัวที่สองอ่ะตัวที่สองต้องเป็นอะไร อ่ะต้องเป็นอะไร อ่ะสมมุติว่ากรดกับอ๋อกรดกับกวนก่อนละกันไอ้กรดกับกรนอ่านักเรียนดูกรดกับกรน กอไก่พยัญชนะตัวที่หนึ่งก็คือกอไก่ เราต้องดูตัวที่หนึ่งนะอะไรมาก่อนถ้าสมมุติว่าตรงนี้คำว่าของแน่นอนอยู่แล้วกอไก่ต้องมาก่อนเสมอใช่ไหมแต่ถ้าสมมุติว่า คำที่เขาให้เราหามันขึ้นต้นด้วยกอไก่ทั้งนั้นเลยนะคะกรดกับ กับอะไรนะกับกรน อันไหนมาก่อนนักเรียนคิดว่าอันไหนมาก่อนนักเรียนก็พิจารณาดูว่าพยัญชนะที่หนึ่งกอไก่อ่ะเหมือนกันต่อไปเรามาดูตัวที่สองรอเรืออันนี้ก็กรนก็คือรอเรือแสดงว่ามาพร้อมกันตัวเดียวกันจากนั้นเราก็ต้องดูตัวที่สามค่ะตัวที่สามคำว่ากรดคือดอเด็กคำว่ากรนคือนอหนูดอเด็กกับนอหนูอะไรมาก่อนคะดอเด็กกับนอหนูอะไรมาก่อนคะนักเรียน
ดอเด็กค่ะ
อ่าดอเด็กมาก่อนนอหนูแน่นอนแสดงว่าเราก็รู้อยู่แล้วว่ากรดต้องมาก่อนคำว่ากรนแน่นอนอ่ากรณีที่มันเหมือนกันไงกรณีคำที่ขึ้นต้นด้วยกอไก่เหมือนกันพยัญชนะที่สองก็รอเรือเหมือนกันเราก็ไปดูพยัญชนะที่สามอ่าเข้าใจเนาะ อ่าอ่ะโอเค ตัวต่อไปตัวต่อไปก็คือคำว่ากลับกับกรุง อ่าคำว่ากระกับกรุงนะคะ กอไก่เราดูพยัญชนะกอไก่ก็กอไก่เหมือนกันรอเรือก็รอเรือตัวที่สองก็มารอเรือรอเรือเหมือนกันพยัญชนะเดียวกันใช่ไหมคะแล้วก็นักเรียนดูที่ สระ อ่าสระนะคะสระสระเนี่ย ไม้หันอากาศกับสระอุอะไรมาก่อนเราก็ไปดูที่ในตารางเมื่อกี้ดูในเนี้ย ไม้หันอากาศกับสระอุอะไรมาก่อนคะนี่ ไม้หันอากาศกับสระอุอะไรมาก่อนคะ สระอะไรมาก่อน ไม้หันอากาศมาก่อนแสดงว่า กลับกับกรุง ตอบได้เลยอะไรมาก่อนคะ กลับใช่ไหมอ่านะคะ ถ้านักเรียน ให้นักเรียนเรียงลำดับคำที่อันไหนมาก่อนอันไหนมาหลังนักเรียนต้องต้อง คิดว่าทำได้เนาะ คิดว่าทำได้เนาะอ่าโอเคนะคะ เวลาเราหาเวลาเราหาคำในพจนานุกรมนักเรียนก็ไปดูแบบนี้แหละถ้าสมมุติว่าคำนั้น คำแรกไม่เหมือนกันสมมุติว่าคำแรกคำว่าโกรธคำที่สองคำว่าควายอ่ะตอบได้เลยโกรธกับควายอันไหนมาก่อนไม่ต้องดูในพจนานุกรมแล้วอันไหนมาก่อนกอไก่กับพยัญชนะต้นแรกพยัญชนะแรกกอไก่พยัญคำที่สองคือคอควายกอไก่กับคอควายอันไหนมาก่อนคะ
กอไก่ค่ะ
อ๋อกอไก่แน่นอนอยู่แล้วอันนั้นอันนั้นง่ายแต่กรณีที่ว่ามันมีพยัญชนะที่หนึ่งก็เหมือนกันพยัญชนะที่สองก็เหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะอ่านะคะโอเคนะเดี๋ยวเรามาทำ แบบฝึกหัดพรุ่งนี้ให้นักเรียนลองลองนักเรียนไปดูในพจนานุกรมก่อนไปศึกษาก่อนว่าไปดูซิว่าอย่างเช่นกอไก่อะคำไหนมาก่อนอ่าอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปฝึกดูก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันในคาบโอเคนะ เกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับการใช้พจนานุกรมนะคะแล้วก็จะให้นักเรียนเนี่ยได้เรียงคำอ่าเรียงคำในพจนานุกรมนะคะ อ่าโอเคนะคะอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูอาลองดู นะ แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะโอเคสำหรับวันนี้ให้นักเรียนเข้าใจแค่นี้ก่อนกันก่อนละกันนะคะอ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเราลองมาเรียงนะคะเราลองมาเรียงคำอ่ามาเรียงคำนะครูจะให้คำมาแล้วก็ให้นักเรียนอ่าได้ได้ได้ทำนะคะได้ทำว่าคำไหนได้ลองตอบดูนะคะครูจะให้ในนี้แหละใน point นี้แหละว่าครูอาจจะยกตัวอย่างคำมาแล้วก็ให้นักเรียนบอกว่าคำไหนมาก่อนอันไหนมาก่อนโอเคไหมคะ โอเคนะอ่ะโอเคนะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะครูอาก็ขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อ่ะอัสสลามุอะลัยกุม ค่ะ
วันนี้ไม่มีการบ้านหรอคะ
วันนี้ไม่มีค่ะวันนี้ไม่มีเดี๋ยวเราทำในคาบพรุ่งนี้นะคะ อ่าจะทำเรื่องนี้แหละจะทำเรื่องเกี่ยวกับอ่า เรียงลำดับ คำในพจนานุกรมนั่นแหละนะคะนักเรียนเรานักเรียนไปดูศึกษาคำในพจนานุกรมก่อนก็ได้ว่าคำไหนมาก่อนอะไรมาก่อนอะไรอย่างนี้นะคะพรุ่งนี้เรามาทำในคาบมาเรียงคำในคาบนะ อ่าโอเค อ่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์
อะไร